สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันอังคารที่ 27 มีนาคม 2555 ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปเริ่มกันที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้หุ้นไทยปิดไปที่ 1,188.32 จุดนะครับ ลดลงไป 6.12 จุด มูลค่าการซื้อขายนั้น 24,389 ล้านบาทครับ สัดส่วนของนักลงทุนนะครับ นักลงทุนสถาบันขายสุทธิออกไป 1,310 ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขายสุทธิออกไปเช่นกันนะครับ 368 ล้านบาท ส่วนนักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิในจำนวนมากอีกแล้วนะครับ 1,093 ล้านบาท ส่วนนักลงทุนทั่วไปก็ซื้อสุทธิเข้ามาเช่นกันครับ 584 ล้านบาทครับ ทางด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ปิดบวกขึ้นมาแรงพอสมควรเลยนะครับ บวกไป 160.90 จุดหรือว่า 1.23% ปิดไปที่ 13,241.63 จุด NASDAQ เองก็บวกขึ้นมา 54 จุด S&P ก็บวกขึ้นมา 19 จุดนะครับ ส่วนนิกเกอิช่วงเช้าครับตลาดหุ้นญี่ปุ่นบวกขึ้นมา 1.34% นะครับ หรือว่า 134 จุด เปิดมาที่ 1152.90 จุดครับ ทางด้านราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าในเม็กซิโกขยับบวกขึ้นมาเล็กน้อยครับ 0.16 ดอลลาร์นะครับ ปิดไป 107.03 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนค่าระวังเรือบวกขึ้นมา 4 จุดนะครับ อยู่ที่ 912 จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแข็งแกร่งที่สุดในรอบ 2 สัปดาห์นะครับ ก็ได้รับ ปัจจัยบวกนะครับจากกรณีที่นายเบนเบอร์นันเก้ประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับเปิดเผยว่าจะยังใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับหากภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศยังอ่อนแอนะครับซึ่งถ้อยแถลงดังกล่าวทำให้นักลงทุนคาดหวังว่าเฟดอาจจะใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มเติมนะครับหรืออาจจะอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ตลาดการเงินเพื่อหนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจส่วนราคาน้ำมันนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็ได้รับผลจากค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่านะครับในกรณีเดียวกันก็คือจากถ้อยแถลงของนายเบนเบอร์นันเก้นั่นเองครับส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับได้รับเกียรติจากคุณอภิสิทธิ์ลิมธำรงกุลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินนะครับบอกว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้ครับมีแนวโน้มจะเคลื่อนไหวผันผวนนะครับแม้ว่าจะได้ปัจจัยบวกจากภาพรวมตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับเรื่องกรณีที่นายเบนเบอร์นันเก้ยังคงยืนยันว่าจะใช้แผนกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปนะครับแต่ตลาดหุ้นไทยนะครับเข้าเขตซื้อมากเกินไปหรือ overbought นะครับทำให้มีความเสี่ยงที่จะเจอแรงขายทำกำไรได้ตลอดเวลานะครับดังนั้น กลยุทธ์การลงทุนนะครับแนะนำให้ทยอยขายทำกำไรนะครับโดยประเมินแนวรับอยู่ที่ 1,180 จุดแนวต้านอยู่ที่ 1,200 จุดครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของจับกระแสหุ้นในวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ